สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม รถปิกอัพ Radar อาร์ ดี หก ชุดแรกของ Geely Radar ออกจากสายการผลิตที่โรงงานซิปโปสมาร์ทในมณฑลชานตง ประเทศจีนได้สำเร็จ และจากข้อมูลของ Geely หลังจากเปิดตัวในตลาด Radar อาร์ ดี หก ได้กลายเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศจีน โดยมีส่วนแบ่งการตลาดถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม สูงถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ คัน และสำหรับ Radar อาร์ ดี หก เวอร์ชันในประเทศได้เปิดตัวไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ซึ่งผ่านไป เก้า เดือน ทาง Geely ก็ได้เตรียมตัวสำหรับการเปิดตัวในต่างประเทศ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่า Geely วางแผนที่จะเข้าสู่ตลาดประเทศไทย ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่น คือรถไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งอาจเป็น Panda Mini อี วี และอีกหนึ่งรุ่นมันคือ Radar อาร์ ดี หก ครับ นอกจากนี้ครับ Geely ยังตั้งเป้าจะเปิดตัวในตลาดอาเซียนในไม่ช้า โดยเริ่มจากประเทศไทยเป็นประเทศแรก เนื่องเพราะประเทศไทยค่อนข้างนิยมรถกระบะเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น ไทยค่อยๆเปลี่ยนเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับ เอ็น อี วี ซึ่งเห็นได้จากรถยนต์อย่าง บี วาย ดี Neta และ Ora ที่ทยอยเข้ามาเปิดตัวในบ้านเรากันอย่างต่อเนื่องครับ และสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับสเปคของ อาร์ ดี หก ก่อนเปิดตัวในประเทศไทยจะมีดังนี้ครับ Radar อาร์ ดี หก จะถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม เอส อี เอ ที่ใช้ร่วมกับ Smart One Seek ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นต้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม Radar มีแผนจะปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มนี้ โดยใช้ชื่อเป็น เอ็ม เอ พี ครับ ส่วนภายนอกของตัวรถจะมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดัน กระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ใหม่ ฝากระโปรงหน้าสามารถจุได้ เจ็ดสิบ ลิตร หลังคาแบบ ทูโทน กระบะท้ายขนาดใหญ่ พร้อมค่าสัมประสิทธิ์การต้านทานที่ ศูนย์จุดสามสองหก ซี ดี เท่านั้นครับ และสำหรับขนาดและมิติตัวถังของตัวรถคันนี้จะมีความยาว ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ขนาดของกระบะกว้าง หนึ่งพ พันห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสามารถในการบรรทุก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเมื่อเทียบกับรถกระบะในบ้านเรานั้น จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Toyota Hilux และ Isuzu D-Max ครับ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Radar RD หก จะมาพร้อมกับหน้าจอมัลติมีเดียแบบลอยตัว ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอ Heads Up Display แบบสีขนาด เก้า นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน คันเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ เบาะหนังพรีเมียม และเบาะหลังจะมีกล่องเก็บของขนาด สี่สิบแปด ลิตร ทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลิตร พร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาขนาด ห้าสิบห้า นิ้วครับ ส่วนในด้านขุมพลังของ Radar RD หก รถกระบะไฟฟ้า จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าที่วางอยู่ระหว่างเพลาล้อหลัง โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา หก วินาที โดยจะมีแบตเตอรี่ให้เลือกถึง สาม ขนาด ได้แก่ หกสิบสาม กิโลวัตต์อาว ที่ทำระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร และขนาด แปดสิบหก กิโลวัตต์อาว ที่ให้ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาว ที่ให้ระยะทางในการวิ่ง หกร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ครับ โดยตัวรถจะรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ โดยชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที และชาร์จเพียง สิบห้า นาที สามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร รวมถึงรองรับการจ่ายกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ ด้วยกำลังไฟ หก กิโลวัตต์ครับ ส่วนในด้านระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ แอล สอง Plus โดยมีเรดาร์ หก ตัว กล้อง ห้า ตัว พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ถุงลมนิรภัย สี่ ตำแหน่ง และม่านถุงลมด้านข้าง สอง ตำแหน่งเป็นต้นครับ สำหรับราคาค่าตัวของ Radar RD หก ที่วางจำหน่ายอยู่ในเมืองจีนนั้น จะมีเลือก สาม รุ่นย่อยครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน ถึง สองแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ แปดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ส่วนจะมาประเทศไทยเมื่อไหร่นั้น ต้องติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ